สามัคคีหรือการปรองดองกันไม่ได้หมายความว่าคนหนึ่งพูดอย่างหนึ่งคนอื่นต้องพูดเหมือนกันหมดลงท้ายชีวิตก็ไม่มีความหมายต้องมีความแตกต่างกันแต่ต้องทำงานให้สอดคล้องกันแม้จะขัดกันบ้างแต่ต้องสอดคล้องกันพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือ
สวัสดี บางแสน
ข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับจูนในรายการสวัสดีบางแสนอีกเช่นเคยนะคะและตอนนี้ค่ะจูนพาคุณผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่ห้องประชุมของเทศบาลเมืองแสนสุขนั่นเองค่ะซึ่งในวันนี้นะคะเทศบาลเมืองแสนสุขค่ะก็ได้มีการจัดการประชุมค่ะเพื่อเตรียมความพร้อมนะคะแล้วก็วางแผนในเรื่องของงานบางแสนไบค์วีค 2011 นั่นเองค่ะส่วนในเรื่องของวาระการประชุมจะเป็นไงนั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันด้านในเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะจูนก็ได้นั่งอยู่กับท่านนายกณรงค์ชัยคุณปลื้มแล้วนะคะท่านนายกเทศบาลเมืองแสนสุขนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านนายกคะก่อนอื่นเลยค่ะเรียนถามถึงวาระการประชุมที่เพิ่งไปเข้าประชุมมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะเป็นไงบ้างคะ
ครับก็เป็นการประชุมสรุปงานนะครับในการจัดงาน
ค่ะ
Bike Week ประจำปี 2555 นะครับจริงๆแล้วเป็นปีของ
ค่ะ
54 แต่เนื่องจากเกิดภาวะน้ำท่วมเราก็เลยเลื่อนมาจากเดือนมีนาจากเดือนพฤศจิกายนนะครับก็จะเป็นงบประมาณของปี
ค่ะ เลื่อน ค่ะ
2554
ค่ะสำหรับความคืบหน้าล่ะคะเป็นไงบ้าง
ก็ตอนนี้เราก็เป็นการเตรียมงานครั้งสุดท้ายนะครับก็ในการระบุกับคนผู้รับผิดชอบต่างๆนานาแล้วก็เพื่อความระเบียบเรียบร้อยของการจัดงานไม่ว่าจะเป็นด้านความปลอดภัยด้านพิธีการแล้วก็ด้าน
ค่ะ
รายละเอียดในงานต่างๆทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องศิลปิน
ค่ะ
นะครับในการจัดเรื่องบูธสปอนเซอร์ในการจัดทางด้านทีมของ biker ทั้งหลายที่จะมาว่ามีจำนวนกี่ทีมแล้วก็มีใครจะมาบ้างมาทำอะไรบ้างนะครับในกิจกรรมต่างๆแล้วก็จะเป็นการสรุปพิธีการในด้านเฉลิมพระเกียรติด้วยเป็นคิวว่าช่วงไหนเราจะมีการจุดเทียนเฉลิมพระเกียรติแล้วก็ไปเข้าพิธีการแล้วก็มีจัดคิวศิลปินแล้วก็เตรียมความพร้อมในด้านความสะดวกต่างๆนะครับในการเตรียมงาน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะสำหรับปีนี้ล่ะคะมีหน่วยงานไหนหรือว่าองค์กรไหนที่ให้การสนับสนุนบ้างคะ
ก็หลักๆคงเป็นเทศบาลเมืองแสนสุขนะครับที่ได้สนับสนุนงบประมาณ
ค่ะ
บางส่วนนะครับแล้วก็จะเป็นทางกลุ่ม บางแสนไบค์วีคเองก็จะมีทางท่านสนธยาคุณปลื้มเป็นหลักนะครับในการเป็นผู้นำแล้วก็เป็นผู้สนับสนุนหลักแล้วก็จะมีสปอนเซอร์คือทางเครื่องดื่มช้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมาเป็นผู้สนับสนุนให้กับทางกลุ่มงานไบค์วีคของเราในปี
อืม
2555 ปีนี้ครับ
ค่ะถามถึงการประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะคะในปีนี้ค่ะเรามีการประชาสัมพันธ์ยังไงบ้างคะเพราะว่าได้เลื่อนมาจากปีที่แล้วค่ะ
ครับก็เรามีการติดป้ายแจ้งในการบอกเลื่อนตั้งแต่ช่วงที่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมแล้วนะครับแล้วก็พอเรามาระบุวันในวันที่
อืม ค่ะ
9 และ 10 มีนาคม 2555 ก็มีการติดป้ายปัจจุบันที่ติดป้ายเสร็จหมดแล้วนะครับแล้วก็จะมีบิลบอร์ดขึ้นตามถนนสายหลักนะครับแล้วก็
ค่ะ
จะออกสปอตวิทยุในวันที่ 28 ของเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปนะครับเพื่อจะชี้แจงเรื่องศิลปินเนื่องจากเรามีการเปลี่ยนศิลปินอยู่บ้างนะครับแล้วก็ปีนี้ศิลปินก็ค่อนข้างเป็นที่ฮือฮานะครับเราจะมีวันศุกร์เนี่ยวันที่
ค่ะ ค่ะ อืม
9 ก็จะมีทางพี่ป๊อตโมเดิร์นด็อกมาเต็มวง นะครับแล้วก็จะมีวง
ค่ะ
backup ต่างๆนะครับมาช่วยเล่นให้ความสะดวกสบายแล้วให้ความสนุกสนานกับผู้ที่เข้าร่วมในวันศุกร์แล้ววันเสาร์เป็นวันจริงมีพิธีการก็จะมีขบวนแห่
ค่ะ
รถนะครับรถมอเตอร์ไซค์หลายๆชนิดเลยมารวมกันแล้วก็มีศิลปินของพี่แอดคาราบาวแล้วก็มีศิลปินวงกลาด้วยจากแกรมมี่นะครับแล้วปีนี้เช่นเดิมเรามี2เวทีเวทีเล็ก
อืม ค่ะ
ก็อยู่บริเวณลาน Walking Street แล้วก็เวทีใหญ่บริเวณลาน2
ค่ะคาดหวังไหมคะว่านักท่องเที่ยวปีนี้เนี่ยจะต้องเยอะกว่าปีที่แล้ว
ก็คาดว่าน่าจะเยอะนะครับคืออย่างน้อยเนี่ยคงไม่ต่ำกว่าเดิม
ค่ะ อืม
เนื่องจากว่าตอนนี้ก็สภาพถนนหนทางแล้วก็ภาวะกลับสู่ภาวะปกติแล้วแล้วก็กลุ่ม
ค่ะ
biker เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่มีความเหนียวแน่นในแต่ละกลุ่มก็จะนัดแนะกันมารวมกลุ่มกันมา แล้วก็กลุ่มผู้ที่สนใจถึงแม้จะไม่ใช่เป็นผู้ที่ขับขี่แต่เป็นผู้ชื่นชอบด้านตัวมอเตอร์ไซค์ต่างๆนะครับก็จะให้ความสนใจมากเป็นพิเศษ
ค่ะ อืมค่ะสำหรับการอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวในปีนี้ล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับเราก็ได้ทำเรื่องประสานกับทางสถานีตำรวจภูธร
ค่ะ
ภาค 2นะครับชลบุรีแล้วก็ตามสถานีภูธรในเขตใกล้เคียงอย่างเช่นสภ.เสม็ดสภ.แสนสุขนะครับ
ค่ะ
ที่จะให้อำนวยความสะดวกกับผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์คือช่วยมาดู เรื่องความเรียบร้อยในการใช้ถนนก็เพราะว่ากลุ่มนี้จะมาค่อนข้างจะมากแล้วก็เป็นกลุ่มใหญ่ๆบางทีก็อาจจะ
ค่ะ
เป็นการเขาเรียกทำให้ถนนเนี่ยค่อนข้างแน่นไปเลยก็ต้องใช้เจ้าหน้าที่ในคอยอำนวยความสะดวก
ค่ะ อืมค่ะแล้วการอำนวยความสะดวกของชาว biker ล่ะคะ
ครับก็แน่นอนอย่างที่แจ้งเช่นเดียวกันครับคือเราทำหนังสือเทศบาลออกเป็นหนังสือแจ้งความสะดวกให้
เหมือนกันไหมคะ อืม ค่ะ
biker เรื่องเส้นทางนะครับมีการบอกเส้นทางแล้วก็มีการจัดเจ้าหน้าที่ไว้คอยดูแลเรื่องความปลอดภัยในกรณีที่เกิดเหตุการณ์อื่นๆขึ้นแต่คาดว่าก็ไม่น่ามีเหตุการณ์ที่รุนแรงนะครับแต่เราก็กันไว้ก่อน
ค่ะ อืมค่ะก็ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่
วันที่ 7แล้วครับ
7แล้วนะคะมีกิจกรรมอะไรหรือว่ามีสิ่งไหนที่เพิ่มเติมจากปีที่แล้วบ้างคะ
ก็ถามสิ่งที่เพิ่มเติมก็คงจะเป็นการจัดระเบียบให้มันดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นมากกว่านะครับเพราะทุกๆปีเนี่ยเราจะเป็นประเพณีของเราว่าจะมีกลุ่มมอเตอร์ไซค์หลายๆกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
เข้ามาร่วมงานสิ่งที่เพิ่มเติมปีนี้ก็คงจะเป็นตัวศิลปิน คือทุกปีเนี่ยเราจะจัดงานวันเสาร์วันเดียวงานใหญ่ส่วนวันศุกร์เนี่ยเป็นสำหรับเขามารวมตัวกันเฉยๆจะไม่มีงานบันเทิงมากมายแต่ปีนี้เราก็
ค่ะ
ช่วยจัดเต็มให้โดยทางบริษัทเครื่องดื่มช้างเนี่ยนะครับทางไทยเบเวอเรจเนี่ยก็สนับสนุนศิลปินมาให้เรานะครับคุยกัน
ค่ะ ค่ะคาดว่าปีหน้าจะมีอะไรพัฒนาแบบเต็มรูปแบบไหมคะ
ก็คงจะต้องมีการประเมินจากผลงานปีก่อนๆในรอบ 7 ปีแล้วรวมถึงปีนี้ด้วยนะครับปีหน้าก็คงคิดว่าคงต้องมีอะไรเพิ่มเติมอาจจะเป็นในตัวศิลปินหรือรูปแบบการจัดงาน
ค่ะ ค่ะ
ต่างๆก็คงต้องรอให้สรุปผลงานก่อนนะครับว่าปีนี้เรามีอะไรต้องบกพร่องแก้ไขแล้วเราก็คงจะมาพูดในปีหน้าอีกทีว่าเราจะมีอะไรขออุบไว้ก่อนดีกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ
เรียนถามถึงคอนเซปต์ในปีนี้หน่อยค่ะ
ก็คอนเซ็ปต์ปีนี้ก็คงจะเป็นการ ก็เหมือนคล้ายๆเดิมนะครับเราจะมีการ ส่งเสริมสถาบันพระมหากษัตริย์ของเราก็จะมีการจุดเทียนชัยถวายพระพร
ค่ะ อืม
เพราะตัวนี้เราใช้เป็นจุดว่าชาว biker เนี่ยก็เป็นผู้ที่แสดงความจงรักภักดี ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมบัติสมเด็จพระบรมราชินีนาถ
ค่ะ
เช่นกันนะครับแล้วก็พยายามจะเปลี่ยนภาพลักษณ์คือกลุ่ม biker เราเนี่ยเราที่จะจัดมาในงานนี้ไม่ใช่เป็นกลุ่มที่สำเร็จเทเมาหรือว่ามาก่อให้เกิดปัญหาสังคมจริงๆไม่ใช่นะครับเพราะว่าเป็นความชื่นชอบส่วนบุคคลเรามารวมตัวกันเพื่อที่จะมาแสดงออกถึงความจงรักภักดีแล้วก็มามีกิจกรรมการกุศลด้วย
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากในงานเนี่ยเราจะมีการมอบจะมีการจำหน่ายเสื้อแล้วก็นำรวบรวมแล้วก็รวมถึงรับบริจาคเพื่อจะนำเงินเหล่านี้ไปบริจาคในศูนย์เด็กพิการ
อืม ค่ะ
ซ้ำซ้อนนะครับทุกปีเนี่ยเขาจะไปกันที่ ศูนย์ลอเรนโซนะครับจังหวัดสมุทรปราการ
ค่ะ แล้วสำหรับปีนี้ล่ะคะ
ปีนี้ก็เช่นกันครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปอีกทีหนึ่งว่าเราจะไปแต่คิดว่าน่าจะเป็นที่เดิมแล้วก็อาจจะมีหลายที่ก็ได้นะครับไปทำการกุศล
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะในงานนี้นะคะชาวบางแสนของเราเนี่ยจะได้รับประโยชน์อะไรจากงานตรงนี้คะ
ครับก็หลักๆก็คงเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวซึ่ง
ค่ะ
จะมีคนจำนวนมากมายนะครับหลักหมื่นคนเนี่ยเข้ามาในเขตบริเวณเทศบาลเมืองแสนสุขหรือบางแสนของเราเพราะฉะนั้น โรงแรมที่พักร้านอาหาร
อืม
ขายเครื่องดื่มแล้วก็อุปโภคบริโภคต่างๆก็คงจะต้องตามมานะครับก็เหมือนการส่งเสริมการท่องเที่ยวการส่งเสริมรายได้
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับแต่ก็งานตรงนี้ก็เป็นสิ่งละเอียดอ่อนเราก็ต้องคอยควบคุมเรื่องเพราะว่าทุกปีก็จะมีปัญหา
ค่ะ
นะครับคือการจัดงานทุกครั้งก็จะมีด้านดีและด้านไม่ดี
ค่ะ
แต่ด้านไม่ดีเนี่ยจะน้อยกว่าในผลสรุปรวมเนี่ยเป็นผลดีกับการท่องเที่ยวของเมืองบางแสนแล้วก็การเพิ่มพูนรายได้ให้กับผู้ประกอบการนะครับแต่ตอนนี้เราก็อาศัยกับทางตำรวจประสานงานกันในการควบคุมพวกที่ผิดประเภท
ค่ะ
คืออาศัยงานไบวีคเนี่ยครับเข้ามาเป็นในแอบแฝงในการที่จะมาแข่งรถอะไรซึ่งเราไม่มีนโยบาย
อืม ค่ะ
ให้แข่งรถอยู่แล้วนะครับคือจะมาแค่ มารวมตัวกันเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีแล้วก็มาแสดงออกถึงความชอบส่วนบุคคลในการที่ชื่นชอบมอเตอร์สปอร์ต
ค่ะ
นะครับเราก็ทางเทศบาลแสนสุขเองเราก็เตรียมการในการทำตัว ตัวเขาเรียกอะไรเส้นสะดุดบริเวณหน้าบางแสนสายหนึ่งในบางส่วนแล้วเพราะฉะนั้นส่วนตรงนี้เขาก็จะไม่สามารถมาแข่งได้แล้วก็ในหลายๆจุดในเทศบาลเมืองแสนสุขเราก็ได้เตรียมไว้นะครับเพื่อที่จะลดปัญหาในเขตชุมชนเนื่องจากได้การประกาศร้องเรียนมาบ้างในเรื่องเสียงดังกับสำหรับพวกที่
ค่ะ
ผิดประเภทนะครับที่ไม่ได้เข้ามาร่วมงานแต่เข้ามาทำความเดือดร้อนครับทางเทศบาลก็เตรียมตัวไว้พอสมควรแต่ก็คงจะเรื่องเสียงดังนี่ต้องขออภัยทางพี่น้องประชาชนชาวบางแสนนะครับเนื่องจากว่าเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์มักจะมีเสียงดัง
อืม
แต่ก็เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับคงจะไม่รบกวนนานก็
ค่ะ
ใช้เวลา2วัน
ค่ะ
นะครับ
สำหรับกำหนดการค่ะในการจัดงานในปีนี้คือวันที่
ก็วันที่9และ10มีนาคมครับคือวันศุกร์และเสาร์ที่9และ10มีนาคม
ค่ะสุดท้ายนี้ค่ะอยากให้ท่านนายกนะคะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
ครับก็จะฝากผู้โดยเฉพาะผู้ที่ชื่นชอบมอเตอร์ไบค์นะครับหรือว่าเป็น biker คือผู้ที่ชอบใน มอเตอร์สปอร์ตโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็จะเป็นอีกปีหนึ่งเป็นปีที่7แล้วนะครับในการที่รวบรวมกลุ่มที่มีความรักความชอบในกีฬาและก็ยานพาหนะประเภทนี้นะครับก็อยากให้เข้ามาดูกันเพราะเนื่องจากว่าปีหนึ่งก็มีหนเดียวแล้วก็บางแสนเราก็เป็นบางแสน Bike Week ที่เป็นที่ที่มีความมีชื่อเสียงนะครับนัก biker แต่ละที่เนี่ยก็ชื่นชอบที่จะมาแล้วก็มีชื่อเสียงนอกจากหัวเมืองใหญ่ๆอย่างเชียงใหม่ภูเก็ตทางกรุงเทพมหานครพัทยาแล้วในบางแสนก็เป็นอีกที่หนึ่งที่คนนิยมมาเพราะอยากเชิญชวนพี่น้องที่มีความชื่นชอบหรือมีความสนใจนะครับได้เข้ามาชมมอเตอร์ไซค์แล้วก็มาชื่นชมความบันเทิงในการคอนเสิร์ตทั้ง Modern Dog วันที่9นะครับแล้วก็พี่แอดคาราบาวและวงกลาแล้วก็มีศิลปิน backup ต่างๆนะครับที่จะมาให้ความบันเทิงในวันที่10ด้วยคือทั้ง2วันเลยก็จะมีศิลปินมาให้ความบันเทิงนะครับแล้วก็ขอ
ค่ะ ค่ะ
ความร่วมมือจากพี่น้องชาวแสนสุขนะครับที่จะให้ความสะดวกสบายแล้วก็ในการต้อนรับกับนักท่องเที่ยวและชาว biker ที่จะเข้ามานะครับ
เอาละค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนสุขนะคะที่สละเวลามาพูดคุยกับเราในรายการค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับยินดีครับ
สวัสดี บางแสน
เมย์ ให้เราไปส่งที่บ้านนะ ไม่มีคนอยู่บ้านเหรอ
อืม พ่อแม่เราไปต่างจังหวัดอะ
งั้น ล็อกบ้านดีๆนะ
อืม โชคดี ศึกแห่งศักดิ์ศรีศึกแห่งความสามัคคีกำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้งในแสนสุขครับครั้งที่ 35 การแข่งขันฟุตบอลและฟุตซอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเมืองบางแสน ชิงถ้วยจากท่านสนธยาคุณปลื้มนายกสมาคมกีฬาจังหวัดชลบุรี และชิงเงินรางวัลรวมกว่า 246,000 บาท เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้ถึง 3 มีนาคม เวลา 12 นาฬิกาเท่านั้นจับฉลากแบ่งสายวันเดียวกัน เวลา 14 นาฬิกาณสนามกีฬาในร่มเทศบาลเมืองแสนสุขแสนสุขครับครั้งที่ 35 สมัครหรือสอบถามรายละเอียดโทร 038 193 526 089 608 9202 ระเบิดความมัน 9 มีนาคมนี้แล้วพบกัน พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด 1132 โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะ รวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน 1132 ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
สวัสดีบางแสน
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะจูนนั่งอยู่กับ organize ของการจัดงานบางแสน Bike Week 2011 ในปีนี้แล้วค่ะ อยู่กับพี่นพเดชสวยสมหรือว่าพี่เต้นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพี่เต้คะก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องถามถึงรูปแบบค่ะของการจัดงานในปีนี้ค่ะว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับผม คืองาน Bike Week 2011 ของปีนี้นะครับ ที่เลื่อนมาจากช่วงน้ำท่วมของปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
คอนเซปต์ของงานเนี่ยจะแตกต่างจากทุกๆปีที่ผ่านมาคืองานเนี่ยจะสวยงามขึ้นเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้น
อืม ค่ะ
แล้วก็ โดยชื่องานครั้งนี้เราใช้ชื่อว่า Biker รวมใจเทิดไท้องค์ราชัน
ค่ะ
นะครับ โดยธีมงานเนี่ยเราจะใช้การตกแต่งสถานที่ทั้งหมดด้วยสีเหลืองนะครับเป็นหลัก
อืม
เนื่องจากเทิดไท้องค์ราชันด้วย แล้วก็
ค่ะ
ส่วนหนึ่ง ธีมของปีนี้เนี่ยจะเป็นการใช้วัสดุอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับค่อนข้างจะแข็งแข็งฮาร์ดแวร์เกี่ยวกับพวก
อืม
biker เช่นนะครับพวก
ค่ะ
อุปกรณ์ดิบๆหน่อยถังน้ำมัน
อืม
ตะแกรงลวดหรืออะไรต่างๆ เหล่านี้เข้ามาเป็นส่วนตกแต่งของธีมงานในการตกแต่งสถานที่ทั้งงานของปีนี้
ค่ะ
ซึ่งเราจะคุมคอนเซปต์ให้มันดูดิบๆหน่อย
ค่ะ
ครับ
ค่ะถามพี่เต้ถึงขั้นตอนของการทำงานสักนิดนึงค่ะว่ามีขั้นตอนการทำงานยังไงบ้างคะ
ครับ ขั้นตอนการทำงานเนี่ยนอกจากคือปีนี้เป็นปีแรกที่ทางเทศบาลเมืองแสนสุขเนี่ย
ค่ะ
ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของ การจัดงานนะครับไม่ว่าจะเป็นงบประมาณ
ค่ะ อืม
หรือว่าในเรื่องของสถานที่ก็ตามทีเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือต้องคุยกับทางเทศบาลก่อนว่าเทศบาลเนี่ยมีโจทย์อะไร
ค่ะ
ต้องการอะไร นะครับแล้วก็ สิ่งที่ผิดพลาดจากคราวที่แล้วต้องการให้ปรับปรุงยังไงบ้าง
อืม
อย่างนี้ก็ต้องคุยกับเทศบาลก่อน
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็จะมาคุยกับทางทีมจัดเดิมซึ่งจะเป็นพวก
ค่ะ
ทีมหาบูธลงพื้นที่หรือว่าจะเป็นกลุ่ม
อืม
biker ในชลบุรีนะครับที่เขารวมตัวกันอยู่แล้วก็จะเป็นขั้นตอนที่2
ค่ะ
3แล้วก็จะมาสรุปให้เทศบาลฟังทีว่า คอนเซปต์งานทั้งหมดจะเป็นแบบไหนของปีนี้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ พี่เต้คะในส่วนของโซนในการจัดพื้นที่ของงานนะคะก็เลือกเป็นพื้นที่บริเวณเดิมไหมคะ
ครับผม บริเวณเดิมครับยังเป็นที่ลานอเนกประสงค์ที่แหลมแท่นเหมือนเดิมนะครับทีนี้ว่าลานแหลมแท่นเนี่ยได้ขยายขึ้นไปอีกหนึ่งลานถ้าได้สังเกตก็คือช่วงลานใหม่เนี่ยค่อนข้างใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเต็มพื้นที่ตั้งแต่
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
walking street นะครับยันไปถึงลานใหม่เลย
ค่ะ
นะครับพื้นที่เนี่ยมันจะประมาณ เยอะมากครับหลายพันตา
อืม ค่ะ
รางเมตรเหมือนกัน
ค่ะแล้วเรามีการจัดแบ่งโซนพื้นที่ยังไงคะ
การแบ่งโซนของเรานะครับจะแบ่งเป็น3โซน
ค่ะ
โซนแรกก็คือโซนกลางโซนใหญ่ที่เป็นโซนไฮไลท์ของงานเนี่ยนะครับจะเป็นอยู่ตรงช่วงกลาง
ค่ะ
ของเวทีก็คือ ถ้าท่านที่เคยไปงานทุกปีนะครับจะเป็นโซนเดิมนี่แหละครับก็จะเป็นโซนเวทีกลางซึ่งเป็นเวทีใหญ่นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นกลุ่มร้านค้าที่เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์หรือร้านค้าใหญ่ๆจะอยู่บริเวณนี้ทั้งหมด
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นการโชว์รถของ บิ๊กไบค์นะครับบิ๊กไบค์นี่ก็จะเป็นพวกฮาร์เลย์
ค่ะ
chopper อะไรต่างๆเนี่ยจะอยู่บริเวณเวทีกลางนะครับส่วน
อืม ค่ะ
Walking Street เนี่ยจะเป็นส่วนของรถเล็ก นะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
เช่นมอเตอร์ไซค์ฟีโน่อะไรต่างๆของวัยรุ่นเนี่ยก็จะอยู่
ค่ะ
Honda Scoopy i อะไรเงี้ยก็จะมาโชว์กันอยู่ณบริเวณของ Walking Street
ค่ะ
ซึ่ง Walking เนี่ยเราจะมีเวทีเล็กด้วยนะครับเป็นเวทีสำหรับวัยรุ่นโดยเฉพาะ
อืม
นะครับส่วนเวทีกลางก็จะเป็นเวทีสำหรับ Big Bike
ค่ะ
ส่วนเวทีลานใหม่เนี่ย จะเป็นลักษณะของการโชว์รถโบราณ
ค่ะ
และรถอื่นๆที่นอกเหนือจากประเภทที่เรากล่าวมาเนี่ยจะเป็นลานตัวลานใหม่ซึ่งลานใหม่เนี่ยก็จะเป็น โดยส่วนใหญ่จะเป็นร้านค้าต่างๆเช่นร้านอาหารร้านอะไรด้วยจะอยู่โซนนั้น
ค่ะ อืม
นะครับรวมทั้งรถโบราณก็อยู่โซนนั้นเช่นกัน
ค่ะ
ครับ
ก็มาในส่วนของกิจกรรมบนเวทีบ้างละกันนะคะในปีนี้ค่ะมีอะไรที่บอกว่าแตกต่างจากปีที่แล้วมากๆเลยคะ
ปีนี้เนี่ยที่ไฮไลท์จริงๆต้องบอกเลยว่าเราได้วงใหญ่จริงๆสำหรับ
ค่ะ
ศิลปินเลยนะครับก็คืออย่างวันที่9เนี่ยจะได้เป็นในส่วนของตัว
อืม
Modern Dog นะครับ
ค่ะ
ซึ่งได้คิวยากมากเราก็ได้มาเสร็จแล้ววันที่
อืม
10เนี่ยจะเป็น2วงก็คือจะเป็นกะลาซึ่งจะเล่นตอนช่วงหัวค่ำหน่อย
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะปิดด้วยวงคาราบาวเต็มวง
ค่ะ
ทั้งวงนะครับนี่ย้ำว่าไม่ได้มาแต่พี่แอดนี่คือมาทั้งวงนะครับในช่วงปิดไฮไลท์ส่วนเวทีการแสดงเนี่ย
อืม
นอกจากศิลปินดังๆแล้วเนี่ยก็ยังมีประกวดมิสช็อปเปอร์นะครับแล้วก็จะมีการแลกธงประจำกลุ่มของ biker เป็นธงที่ระลึก
ค่ะ อืม ค่ะ
และที่ไฮไลท์อีกจุดหนึ่งก็คือจะเป็นการร่วมจุดเทียนชัยถวายพระพร
ค่ะ
นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราแล้วก็มีการจุดพลุนะครับเฉลิมจริงๆต้องเฉลิมตั้งแต่84พรรษาเมื่อปีที่แล้วเราก็ยังคงคอนเซปต์ไว้อยู่เช่นกันครับ
ค่ะอ่ะค่ะสุดท้ายนี้นะคะให้พี่เต้ค่ะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
ได้ครับก็คือว่าฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับว่า ในวันที่ 9 และ 10 มีนาคมนะครับถ้าท่านใดว่างเชิญมาเที่ยวงานบางแสนไบค์วีค 2011 ณ ลานแหลมแท่นนะครับรับรองว่าสนุกมัน มากขึ้นกว่าทุกๆปีแน่นอนครับ
ค่ะในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะพี่เต้นะคะกับ organize ของการจัดงานในวันนี้นะคะก็เดี๋ยวยังไงติดตามชมกันละกันนะคะขอบคุณพี่เต้ค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวไปพบกับสรุปความเคลื่อนไหวในท้องถิ่นว่ามีอะไรบ้างค่ะ
สวัสดีบางแสน
เมย์ ให้เราไปส่งที่บ้านนะ ไม่มีคนอยู่บ้านเหรอ
อืม พ่อแม่เราไปต่างจังหวัดอะ
งั้น ล็อกบ้านดีๆนะ
อืม โชคดีนะ
สิ้นสุดการรอคอยกับศึกแสนสุขครับครั้งที่ 35 การแข่งขันฟุตบอลและฟุตซอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเมืองบางแสน ชิงถ้วยจากท่านสนธยาคุณปลื้มนายกสมาคมกีฬาจังหวัดชลบุรีเทศบาลเมืองแสนสุขเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านร่วมชมและร่วมเชียร์การถ่ายทอดสดพิธีเปิดศึกฟุตบอลและฟุตซอลแสนสุขครับครั้งที่ 35 ในวันศุกร์ที่ 9 มีนาคมพร้อมชมฟุตบอลคู่พิเศษนัดเปิดสนามระหว่างพัทยายูไนเต็ดปะทะศรีราชาซูซูกิ FC สดจากสนามเทศบาลเมืองแสนสุขตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาและชมคู่ปิดสนามพร้อมชมพิธีปิดการแข่งขันในวันศุกร์ที่ 18 พฤษภาคมตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาทางช่อง SV Plus ศึกครั้งนี้มีศักดิ์ศรีเป็นเดิมพัน พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูงให้บริการฟรีติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด 1132 โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะ รวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน 1132 ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
สวัสดีบางแสน
ที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองแสนสุข นายณรงค์ชัยคุณปลื้ม นายกเทศมนตรีเมืองแสนสุข พร้อมทั้งสมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ ได้จัดประชุม โครงการจัดงานประเพณีก่อพระทรายวันไหลบางแสน ร่วมกับชุมชนต่างๆ ในเขตเทศบาลเมืองแสนสุข และทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ซึ่งทางเทศบาลเมืองแสนสุข ได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ได้กำหนดจัดงานประเพณีก่อพระทรายวันไหลบางแสน ประจำปี 2555 บริเวณชายหาดบางแสน โดยที่ประชุมได้หารือในส่วนของการพิจารณาคณะกรรมการ และกำหนดกิจกรรมต่างๆของงาน อย่างการประกวดการก่อพระทราย และการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน อย่างการละเล่นช่วงรำสบ้า พร้อมทั้งในช่วงเช้าจะเตรียมพิธีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ เพื่อเป็นสิริมงคลในวันขึ้นปีใหม่ของไทย และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย โดยทางเทศบาลเมืองแสนสุขได้กำหนดจัดงานประเพณีก่อพระทรายวันไหลบางแสน ในระหว่างวันที่ 16-17 เมษายนที่จะถึงนี้ งานป้องกันและควบคุมโรคติดต่อฝ่ายส่งเสริมการอนามัย กองสาธารณสุขเทศบาลเมืองแสนสุข จัดอบรมสมาชิกอาสาสมัครสาธารณสุข ในเขตเทศบาลเมืองแสนสุข ในโครงการอบรมกลุ่มเสี่ยงต่อโรคติดต่อ ให้แก่เหล่าผู้อบรม เพื่อให้เหล่าผู้อบรมนำความรู้ที่ได้รับจากการอบรมในครั้งนี้ไปดูแลผู้ป่วยในชุมชน และสามารถให้บริการผู้ป่วย ร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้ยังได้รับเกียรติจากนายจามอนศรีอารี นักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการ และนายดิเรกแจ้งกระจ่าง เจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญการ จากสาธารณสุขอำเภอเมืองชลบุรี มาเป็นผู้บรรยายให้ความรู้กับผู้เข้ารับการอบรมทั้ง 50 คน ปิดฉากลงไปแล้วกับการแข่งขันฟุตบอลรายการยุวชนสัมพันธ์แสนสุขคัพต้านภัยยาเสพติดครั้งที่ 10 ที่สนามกีฬาเทศบาลเมืองแสนสุข โดยคู่ชิงชนะเลิศเป็นการพบกันระหว่างทีมจากโรงเรียนวัดตาล้อมชุดสีแดง และทีมโรงเรียนวัดกลางดอนในชุดสีฟ้า ซึ่งทั้งสองทีมเล่นกันได้อย่างสูสี สมกับเป็นคู่ชิงชนะเลิศ โดยทั้งสองทีมเปิดเกมบุกเข้าหากัน แต่สุดท้ายทีมโรงเรียนวัดกลางดอน อาศัยจังหวะปิดสกอร์ที่ดีกว่า เอาชนะทีมโรงเรียนวัดตาล้อม 2-0 คว้าเงินรางวัล และถ้วยเกียรติยศไปครอง หลังจากนั้นได้มีพิธีปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการ โดยนายณรงค์ชัยคุณปลื้ม นายกเทศมนตรีเมืองแสนสุข พร้อมทั้งมอบถ้วยรางวัลชนะเลิศให้กับทีมโรงเรียนวัดกลางดอน ทั้งนี้ทางเทศบาลเมืองแสนสุขหวังว่าการจัดการแข่งขันในรายการนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนาการเล่นฟุตบอลของเด็กๆต่อไป
คุณผู้ชมคะและตอนนี้เวลาของรายการสวัสดีบางแสนก็ได้หมดลงแล้วนะคะหากคุณผู้ชมท่านใดค่ะมีเรื่องที่อยากจะร้องเรียนนะคะรวมไปถึงมีเรื่องที่อยากจะแนะนำก็สามารถส่ง SMS เข้ามาได้ที่เดิมเลยค่ะทาง 4221300 พิมพ์ TB และตามด้วยข้อความนะคะหรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางของเราค่ะทางฮอตไลน์สายด่วน 1132 รวมไปถึงด้วยสำหรับช่องทางสุดท้ายสามารถกรอกข้อความลงทางด้านหลังของหนังสือพิมพ์แสนสุขนิวแล้วส่งกลับมาที่เทศบาลได้เลยค่ะและถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่ต้องการจะชมรายการของเราย้อนหลังก็สามารถคลิกเข้าไปชมกันได้นะคะทาง www.chonburimedia.com คลิกเข้าไปกันที่รายการสวัสดีบางแสนนะคะหรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางของเราค่ะทางเว็บไซต์ของเทศบาลเมืองแสนสุขนั่นเองค่ะวันนี้นะคะเวลาหมดลงแล้วฝากทิ้งท้ายเอาไว้ค่ะอย่าลืมไปเที่ยวงานบางแสนไบค์วีค 2011 กันนะคะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล